สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย ของงวดประจำวันที่ 5 เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในฮานอยของวันนี้นะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ก็ถือว่าปังๆนะคะ เดือนนี้เนาะเดือน 7 นะคะ เมื่อวานนี้ก็ปังทั้งฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ พี่ๆก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีกับทุกแนวทางนะคะ ที่เข้ามารับชมสาวออนเมื่อวานนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดที่ไม่ได้รับชมของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังมากๆนะคะ เมื่อวานนี้เนาะสาวออนให้ไปนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เมื่อวานนี้ ในชุดโค้งสุดท้ายเมื่อวานนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนให้ไปนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ สาวออนให้ไปเมื่อวานนี้นะคะ ให้เด่นที่9แล้วก็3นะคะ เด่นที่9แล้วก็3นะคะ มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ ตัวเด่นฟันในโค้งสุดท้ายนะคะ ฟันที่9นะคะ ถ้าใครจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานเนาะ ผลที่เข้านะคะ ผลที่เข้าเมื่อวานนะคะ สรุปตัวที่เข้านะคะ07นะคะพี่ๆ07นี่มาในตัวที่สาวออนเน้นให้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าใน รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้า93นะคะ เข้า9339นะคะ มาในรอบปกตินะคะ มาในตัวที่สาวออนชอบด้วยนะคะ แล้วก็วงกลมให้นะคะ มาเป็นตัวเด่นเลยนะคะ ตัวเด่นเมื่อวานนี้มาคู่กันนะคะ ถ้าใครจับตัวเด่นไปวิ่งรูดก็ยินดีด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็สาวออนให้กันเบิ้ลไปนะคะ สำหรับเมื่อวานเนี่ยนะคะสาวออนให้กันเบิ้ลไปนะคะ77ก็เข้าเลยนะคะพี่ๆเนาะเข้า77นะคะ เข้า77ก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เบิ้ลไปก็เข้า77ค่ะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายเข้า93แล้วก็07แล้วก็เข้า77นะคะพี่ๆเนาะถ้าใครจับไปเป็นแนวทางนะคะ ได้เยอะได้น้อยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวออนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะสำหรับ หวยฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้ต่อนะคะ ในวันนี้นะคะสาวออนให้เด่นไปที่9ก็ยังชอบนะคะ วันนี้เด่นที่9 เด่นที่ 9 แล้วก็ 7 นะคะ ฟัน 7 นะคะ ฟัน 7 เนาะในวันนี้ก็ยังชอบ 7 อยู่นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะก็จะมี 97 90 75 78 73 17 03 09 นะคะ วันนี้นะคะถ้ามีเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลนี้สาวอนให้ไปนะคะวันนี้ให้เบิ้ล 33 แล้วก็ 55 นะคะเผื่อมีเบิ้ลนะคะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าเบิ้ล77นะคะสาวโอนให้กันเบิ้ลไป สำหรับตัวที่สาวโอนชอบ ในวันนี้นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น 03 75เอ้า90ให้2รอบพี่ๆ FC ขอโทษขออภัยด้วยนะคะตัวนี้ขออนุญาตตัดออกนะคะตัดออกเพราะสาวโอนให้ไปแล้วเนาะขออนุญาตเพิ่มตัวนี้นะคะเพิ่ม เป็น5นะคะ5 51นะคะขอเพิ่มเป็น51เนาะ ตัวที่สาวโอนชอบนะคะ51นี้ก็ชอบนะคะแล้วก็ ชอบ90 97นะคะกันเบิ้ลนะคะก็ชอบ ทั้งสองคู่นะคะวันนี้เนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มาตรงๆนะคะ ก็ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะฝากดู โฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะอย่ากดข้ามเนาะเพื่อที่แอดจะได้มีกำลังแรงใจนะคะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ